บอกมันบ่มีธุระ
สวัสดีครับพี่น้อง
ลูกน้องเพิ่นน่ะซื้อ
เอฟ ซี ป๋าก๋อยทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ไอ้บ้านน้อยบ้านกระบี่น้อยหมู่ห้าครับ
ตะกี้กับบ่ทายเว้ย
ตำบล หนองยะลาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษผ้าสทเพิ่นออกงานอยู่แล้วครับ พี่น้อง ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับครับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมผมแม่พี่น้อง
อยู่ว่าเสียเงินหัวพี่โตไอ้อะไรล่ะ
น่ะ
กูเสียเงินอยู่ไรบ่แม่แล้วกูเสียบ่บาท
เตะเตะแต่จะโป้งเงินเตะเขาหาคุณเด้อเตะหาโง่ไหน
เอาชกกันหามเจ้ายางเอาไหน
ใช่
ครับมื้อนี้
ครับ พ่อแม่พี่น้องงาน
เที่ยวสอบขับบอลโง่ไว้
งานถนัดของเพิ่นก็คือว่างาน
เออเออ
ขาวดำนี่แหละครับพี่น้องสอทอห่างของเฮาเดี๋ยวถ้าฟังคำเพิ่นบอกเลยครับ
ครับมื้อนี้ก็มาไอ้จุดธูปบอกเมโตเนาะครับเนาะบัดกระบี่หมู่หาน้องยาลาเฮาครับมื้อนี้ก็มารวมแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพเพิ่นเนาะครับเนาะจะได้กะเบิ่งแย่งกันไปเนาะครับเนาะคนละวันเสาร์เนาะครับเนาะสิได้ออกป่าเนาะครับเนาะก็คอยพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะครับ
ครับ เอฟซี
เราอะไรล่ะ
บ้านกระบี่น้อยบ้านกระบี่ใหญ่ก็คือกันนะครับ ให้ไอ้ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ว่าในที่เราผมแดงว่ามาในที่เรา
อันนี้งานมากกว่าของ
ผมเป็นโรคสอทอว่าที่
โอ้แรงเอาเป็น
เราเป็น
บ่
ถาม
ตู้ละ
มามาแล้ว
ก็ให้ ให้เยี่ยมบ้านก็มีนะ
มาแล้ว เพิ่นก็มาหรอ มาแล้ว
ผมจะเป็นโรคสอทออยู่
มาพอผู้ใหญ่บ้านบ้านกระบี่พอดีครับ ผู้ใหญ่บ้านกระบี่หวัดดีครับผม
อ่าดีหวัดดีหวัดีหวัดดีหวัดดีหวัดดี
หวัดดีครับ เพิ่นก็มาซอยงาน
บ่
อันศพคือกันครับพี่น้อง
อ่าอ่าอ่า
มากับสทกับมาพอเพิ่นอยู่นี่
เออ
ครับผม บุญบ้านเฮาเนาะก็ถือว่าซอยพี่ซอยน้องนะครับเนาะ
อ่าเบิ่งแย่งเบิ่งแย่ง
ครับผมเบิ่งแย่งกัน
ไปวัดป่าไม้อีกวันไปวัดป่าไม้อีก
ครับผม ตอนนี้สทก็ติดงานหลายครับพี่น้องบ่ว่างานบ้านโพธิ์ทองบ้าน
ผู้ท่องพระท่านเดี๋ยวปลาอยู่ผู้ท่อง
บ้านกระบี่น้อย
อยู่วัด
ยายสิงห์ก็อยู่วัด
บ้านป่าไม้แล้วเพิ่นสิไปบ้านป่าไม้อีกได้อครับ
ยังเครือ
พี่น้อง ไปงานงานศพบ้านป่าไม้อีกงานหนึ่งครับผม อันเฒ่าย่ายอยู่ไอ้บ้านป่าไม้เล่าเสียครับ พี่น้อง เดี๋ยวถ้าติดตามคลิปใหม่นะครับ ในช่องป๋าก๋อยปลายปากกาขอบคุณครับผม
พวกคนายอย่าลืมสัญญากัน